สวัสดีครับ อาจารย์ซุ่มมังกรซุ่ม Trader กลับมาแล้วนะครับ วันนี้มาดูหุ้นให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะเดี๋ยวมีดูภาพเซตกันด้วยวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เร็วมากๆนะครับ พรุ่งนี้จะเข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว ใครที่เพิ่งติดตามกันนะครับ หรือเพิ่งเจอกัน หรือติดตามกันมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง YouTube นะครับอาขอกำลังใจนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube นี้ไว้เลยนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะ จะเป็นกำลังใจดีๆให้อามาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่ชอบสไตล์ของอาติดตามกันมาแล้ว หรือเพิ่งฟังคลิปนี้แล้วชอบจริงๆนะ สามารถที่จะทัก ไลน์ โอ เอ นะ มาขอวิดีโอฟรีนะครับ วิดีโอสรุป ห้า ความลับในการเทรด แต่มีเงื่อนไขว่าขอให้เป็นแฟนคลับตัวจริงเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ โดยที่กด Subscribe ช่อง YouTube แล้ว กดติดตามแฟนเพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครกดครบทุกช่องทางแล้ว ทักมาเลยครับ ไลน์ โอ เอ มีลิงก์อยู่ตรงคำบรรยาย บอกว่าเป็นแฟนคลับตัวจริง เดี๋ยวอาจะส่งลิงก์ดูวิดีโอไปให้ ซึ่งวิดีโอเนี่ยความยาวชั่วโมงครึ่ง บอกมุมมองการเทรดแบบสายซุ่มแบบไม่กักนะฮะ ถ้าใครเป็นสายชอบการเรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ย ดูวิดีโอนี้คุณจะเทรดได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวสายซุ่ม มาเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะครับ มาเป็นเพื่อนกันในครอบครัวสายซุ่ม ตัวคอร์สวิชาอ่านกราฟผลิตเงินตอนนี้ทักกันมาเยอะแต่อายังไม่เปิดรับนะ ใครที่ชอบและติดตามกันทัก ไลน์ โอ เอ รับข่าวสารกันไว้ก่อน ถ้าอาเปิดรับเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งแล้วเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับตัวจริงที่ติดตามกันจะได้สิทธิพิเศษครับ ประมาณนี้ วันนี้เรามาดูภาพเซตกัน อ่า อีกเรื่องนึงฝากไว้นะครับ ขึ้น ขึ้นข้อมูลไว้ตรงนี้นะ เนี่ย สีแดงๆนะ ต้องบอกเลยว่าระมัดระวังการโดนโจรหลอกนะครับ มิจฉาชีพมาทุกช่องทาง หัวใจสำคัญของคนที่จะเทรดในตลาดหุ้นให้ได้เงินอันดับแรก คุณจะต้องไม่โดนใครหลอกง่ายๆ อาจารย์ซุ่มนะฮะ ไม่มีการทักแชทหาใครก่อน ไม่มีกลุ่มฟรีนะฮะ ไลน์ เอ่อ Facebook ไม่มีนะครับ ที่เป็นกลุ่มฟรี ไม่ชักชวนลงทุนในทุกช่องทาง อะไรที่ผิดกฎหมายเป็นเว็บพนันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไม่เทรดนะครับ ส่วน Forex เนี่ย อาไม่มีความรู้นะครับ เพราะงั้นไม่สามารถที่จะแนะนำใครได้ แล้วก็ไม่มีเรื่องของการที่ไปยืมเงินใคร YouTube Facebook Line แอด มีแค่อันเดียว อันที่ดี อ่า อันที่ดูอยู่ในทุกๆครั้งนะครับ มีแค่นี้เลย ไม่มีการทักไปให้คุณแบบลงทุนเสียตังค์นะ ฝากไว้นะครับ ระมัดระวังเนาะ อ่ะ ภาพของเซตมาดูกัน ภาพของเซตเนี่ยต้องบอกงี้นะฮะว่าในมุมมองของภาพเซตที่อาดูไว้ให้ตลอดเนี่ย ภาพใหญ่ Time Frame Week ก็ยังเป็นขาลง Time Frame Day ก็ยังเป็นขาลง อาพูดมาตลอดว่ามันเป็นการเด้งในโซนต่ำ การเด้งในโซนต่ำมันคือการที่อยู่ในจุดที่ กำลังเอ๊ะพักแล้วจะฉันจะแบบซับของขึ้นเป็นแบบเตรียมพร้อมจะกลับตัวหรือเปล่า หรือฉันแบบรอเลือกทางซับแรงขายสุดท้ายฉันลงต่อมันไม่มีใครทราบ แต่ภาพนี้อาพูดมาตั้งแต่มันยังไม่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ ใครที่ติดตามมาจะทราบดีเนาะในมุมมองของเซตหน้าหน้างานปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า ตัว trend line เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นสีขาวแล้วก็เส้นแผนการต่างๆเนี่ยใครที่เพิ่งมาดูแล้วบอกเฮ้ยอาเส้นเยอะแยะเลย แสดงว่าคุณไม่เคยดูคลิปเก่าๆย้อนหลังเนาะทุกอย่างเป็นแผนการที่อาตีและมองไว้ให้ก่อน อาไม่เคยดูย้อนหลังนะครับ ไม่เคยพูดหลังเกมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการที่ให้เนี่ยมันเป็นแผนการมองไปอนาคต เล่นกับความน่าจะเป็นของตลาด ซึ่งจะนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนส่วนบุคคลของเพื่อนๆได้ โดยประกอบกับความรู้ของเพื่อนๆนะฮะทุกๆคลิป ทุกๆ ครั้งที่เจอกันเน้นตลอดว่า ในมุมมองของอาเป็นมุมมองส่วนบุคคล เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ได้ทราบเรื่องของพื้นฐานอะไรมากมายในหุ้นรายตัว เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ข้อมูลในคลิปของอาให้มีประโยชน์นำไปประกอบกับความรู้ของตัวเองแล้วตัดสินใจซื้อขายวางแผนด้วยตัวเองนะครับ ตลาดหุ้นคุณต้องรับผิดชอบเงินตัวเอง ภาพของเซตตอนนี้ time frame day เป็นแบบนี้ เส้น trend line เป็นแบบนี้จุดที่ R ให้ไว้คืออย่าหลุด หนึ่งสามหกแปด ยังไม่หลุดนะฮะ แต่ เล่นในกรอบแบบนี้เขาเรียกว่าจุดรอเลือกทาง จะหลุด trend line ทะลุไปเลยก็ไม่ไป จะ break trend line เส้นกดขึ้นไปแล้วไปเป็นแบบเล่นเด้งขึ้นไปโซนสูงก็ไม่ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือการรอเลือกทาง การรอเลือกทางก็คือการไม่ชัดเจน ใครเล่น ที เอฟ อี ซี อาจจะต้องวางแผนดีๆว่าจะรอเล่นตอนเบรกหรือจะรอเล่นตอนหลุด จะเรียกว่าจะ long หรือจะ short อันนี้ต้องดูจุดที่ได้เปรียบนะฮะ ภาพของเซตเป็นการมัดรวมของหุ้นหลาย ๆ ตัวอยู่อยู่ข้างในเซตในแท่งต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นภาพของเขาตอนนี้ยังไม่เสีย แต่จะต้องยืนเหนือ หนึ่งสามแปดศูนย์ ให้ได้ก่อน เพื่อจะซับแรงขายของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ถ้าซับได้รอบนี้แล้วกลับไปยืนเหนือแถว หนึ่งสามแปดหก อันนี้จะเรียกว่ามีโมเมนตัมที่ดี เพราะเกิดการซับแรงขายแล้วเป็น trend line กว้างนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปที่ หนึ่งสามเก้าหก แล้วก็ไปเล่นกันโซนหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นี่คือการมโน แต่ตอนนี้ ราคาอ่าเขาเรียกกราฟลอยๆนะฮะยังไม่รอเลือกทางเอา หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับบวกกับเรื่องของการซับแรงขาย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นจุดที่ดูเรื่องของการยืนให้แข็งแรงให้ได้ก่อน แต่ในทางกลับกันถ้าหลุด หนึ่งสามหกแปด ระมัดระวังเพราะจะเล่นกันลงไปถึง หนึ่งสามหกศูนย์ ได้เลยประมาณนี้ครับภาพเซต หุ้นตัวต่อไปนะครับ หุ้นมหาชนนะฮะ <laughs> เรียกก็มหาชนทุกตัวเนาะ sabuy นะครับ อามีลบเส้นไปบ้างเนาะก่อนหน้านี้ดู คือก่อนหน้านี้ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ part ของเทพพนมมือจบไปแล้วเราเลือกทางลงนะครับ อาเคยตีเส้นไว้ให้แล้วก็บอกว่าโมเมนตัมของการดึงกลับตรงนี้จะเปลี่ยนก็จริงแต่ต้องอย่ากลับมาหลุดแถวหนึ่งอ่า สี่จุดแปดหก ซึ่งหลุด ถ้าหลุด สี่จุดแปดหก เนี่ยใครที่ฟังอามาตลอดระวางแผนในการ save ตัวเองเนี่ยน่าจะไม่ลงมาลึกถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอาตีไว้ให้ตลอดใครที่เพิ่งมาแล้วเอ้ยงงอาเพิ่งพูดหลังเกมแล้วไปดูคลิปหลังอ่าคลิปก่อนหน้านี้นะ พูดไว้ก่อนหมดแล้วนะครับ ภาพณปัจจุบันเป็นขาลงเต็มกำลัง ในเรื่องของกราฟยังไม่มีความสวยงามใดๆทั้งสิ้นมีแค่ โมเมนตัมของตัวเอ่อ RSI ที่ต่ำแล้วอาจจะเกิดการเด้งได้ แต่ RSI ทุกครั้งที่ต่ำเกิดการเด้งไม่ได้หมายความว่ากลับตัวฮะ หมายความว่ามันเกิดการ balance ของการแบบราคาลงเร็วไปหน่อย ลงแรงไปหน่อย มีแรงซื้อกลับมาแต่เทรนด์ไม่เปลี่ยนก็จะลงต่อ เพราะฉะนั้นมุมมองตอนนี้ถ้าวันจันทร์มีแรงซื้อกลับ แล้วไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้ยังมองว่าเป็นการ sideway down หรืออาจจะเป็นการ confirm downtrend นะครับ ก็จะลงต่อ ลงต่อก็จะไปเล่นกันถึง สี่จุดสองศูนย์ แล้วก็ประมาณ สี่ บาท เพราะฉะนั้น sabuy เนี่ย ใครที่ติดอยู่กลับไปดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยติดเนื่องจากอะไร แผนการเป็นการเล่นแบบเทรดหรือการเล่นแบบถือ การเล่นแบบถือเนี่ย คุณจะต้องประเมินมูลค่าได้ ต้องเข้าใจ fair value ต่างๆนะฮะ การเล่นแบบเทรดเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องของโมเมนตัมเรื่องของความได้เปรียบในเชิงของจังหวะการเทรดต่างๆ sabuy วันนี้ยังไม่ส่วนนี้อ่าไม่มีส่วนสวยงามนะครับในมุมมองของกราฟ มีแค่ RSI เนี่ยที่ลุ้นว่าจะเด้งคลายของเขาเรียกเด้งเด้งกลับมาแบบ นิดนึง แต่แนวต้านที่มีนัยสำคัญถ้ายืนไม่ได้ก็จะลงต่อเพราะเทรนด์ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ประมาณนี้ครับ sabuy ใครมีอยู่ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะระมัดระวังหน่อยนะครับ หุ้นตัวต่อไปนะครับ dif เอ่อกองทุนโทรคมนาคมเนาะ ก็ต้องบอกงี้นะครับว่า dif เนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ย วันสองวันนี้น่าจะมีข่าวดีนะอ่าไม่ได้ไปติดตามข่าวนะว่ามีอะไรแต่ดูจากกราฟมันขึ้นแบบเนี้ย มันขึ้นแบบเขียวสวนแล้วยืน อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยในมุมมองแบบนี้คือว่าน่าจะมีข่าวอะไรหรือว่ามีเรื่องเหตุการณ์อะไรที่เป็นปัจจัยบวกกับหุ้นตัวนี้เข้ามาดันราคานะครับให้ volume มันเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นใครทราบนะครับว่า dif มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์นิดนึงนะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลย ในส่วนของกราฟเองเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้เสียครับแต่การเบรก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไปแล้วเนี่ย ควรจะยืนให้ได้เดี๋ยวอาขอดูหน่อยด้านซ้าย ไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าก้อนที่อาตีไว้ให้เนี่ยมันมีคนติดดอยอยู่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีคนที่ panic นะฮะเขากลัวแล้วเขาก็ขายลงมาเขา เอ่อไม่อยากขาดทุนและเขาก็ขายลงมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟมันเลยเป็นแท่งแบบนี้ แต่ว่าเป็นเข็มแบบนี้ แต่ว่าเสียไหมยังไม่ได้เสียต้องใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นตัวช่วยตัดสินใจครับ ถ้าจะให้สวยถ้าจะให้ดีเนี่ยยืน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ก็คือไม่หลุด เจ็ดจุดแปดห้า หรือถ้าเกิดการ overlap เนี่ยให้ได้ถึงโซนประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า แต่ต้องมีการดึงกลับนะ ต้องมีการดึงกลับมายืน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ จะมองว่าเป็นการซับของแล้ว trend line กว้างตรงนี้จะทำงาน แต่ ถ้าหลุดนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมื่อไหร่เนี่ยเหนื่อยใจเลย เพราะมันลงไปรอบนี้มันจะกลายเป็นแบบ จบละเล่น sideway ก่อนก็ได้ มันจะไม่รีบแล้วนะฮะ ในมุมมองของ RSI เนี่ยยังไม่ได้เสียนะครับ มี gap ในการที่จะไปต่อ แต่แค่ว่าการพักตอนนี้จะไปเลย หรือจะพักหรือจะหลุดเนี่ยต้องรอดูวันจันทร์นะฮะว่าเขาจะเอายังไง แต่ราคาที่ อา ให้ไปเนี่ยคือว่า เจ็ดจุดแปดห้า ถ้าไม่หลุดเนี่ยแสดงว่ามีความเป็น bullish ค่อนข้างเยอะ หุ้นก็มีโอกาสจะไปต่อ แล้วจะกลับไปที่ แปด บาท แล้วไปทดสอบนะครับ รอบนี้น่าจะไปปิด gap แถว แปดจุดหนึ่งห้า ประมาณนี้ครับ ใครมีของอยู่ก็ติดตามดูหน่อยเนาะ KBank นะฮะ เอ่อ KBank เนี่ย เส้นตีไว้นานแล้วนะ จำไม่ได้ว่า KBank ดูไปเมื่อไหร่นะ เอ่อ แต่ตอนนี้เดี๋ยวลบให้นะ แต่ว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ย ที่อาบอกเบรกปุ๊บ ออกข้างอย่างนี้คือการสะสมของนะฮะ อ่า ลบให้นะครับ จะได้ไม่งงมากเนาะ หน้างานปัจจุบันจากชุดนี้ก่อน นี่คือชุดที่กระโดดหนีราคาก็ เอ่อ ก้อนนี้นะ หนีราคาก้อนนี้ขึ้นมาละ แล้วก็มาเก็บของกันอยู่ข้างบนตรงนี้ ออกข้างตรงนี้ วันนี้ถามว่าเสียไหม สำหรับอาร์มองว่าไม่ได้เสีย แต่ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดกรอบสะสม การเกิดกรอบสะสมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่เป็นเรื่องที่จะต้อง ระมัดระวังด้วย คือกรอบสะสมเนี่ยมันคือการสะสมกำลังถูกต้องไหม ถ้ามันขึ้นก็ขึ้นแรง ถ้ามันลงก็ลง แรงลงเร็ว ดังนั้นเนี่ยภาพของ KBank เนี่ยเสียไหม ไม่ได้เสีย เกิดกรอบสะสมแบบนี้ แต่ยังไม่เลือกทาง เพราะฉะนั้นจุดที่จะสวยงามคือจะต้องเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไปให้ได้ เบรก หนึ่งร้อยยี่สิบหก รอบนี้จะไปเจอกัน อี เอ็ม เอ สองร้อย นะ ซึ่งอาคิดว่าน่าจะ overlap นะครับ ขึ้นมาได้ถึง เอ่อ ประมาณแถว อ่ะ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ก่อน ประมาณนี้ก่อน ถ้าเบรกรอบนี้จะขึ้นไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้ว แล้วทดสอบ หนึ่งสองเก้า หนึ่ง อ่า ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โทษที หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วจะต้องดูว่าการที่แนวรับกลายเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย เอาอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่จะเกิด trend line แล้วก็จะ up trend ขึ้นไปเนาะ เอ่อ มัน มันไม่ใช่เป็น up trend แบบจริงๆนะ ต้องบอกว่าภาพใหญ่เนี่ย trend line มันยังเป็นภาพทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย มันยังเป็นขาลงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ KBank เนี่ยเขาจะกลับขึ้นไปเนี่ย ชุดขาลงเขาเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนสองนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัด สองร้อย ลงเนี่ยชุดนี้เราเรียกว่าเป็นขาลงและในชุดนี้ ภาพนี้คือการเด้งขึ้นนะ เด้งเด้งในกรอบชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะงงว่ามันเป็น ขาขึ้นอะไรไม่ใช่นะฮะ ต้องบอกว่ามันยังเป็น ขาลงอยู่นะครับ ในภาพตั้งแต่เดือนสองลงมาเนี่ยที่มันตัดลงมา แล้วก็เบรกตรงนี้ได้จะไปตามที่ R บอก จุดที่มีนัยสำคัญครับ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่ควรจะหลุดลงมา กรณีถ้าเลือกลง อันตรายมากๆนะ ถ้าตอนนี้ยืน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไม่ได้ แล้วหลุดลงมาเนี่ย แล้วไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หลุดรอบนี้ มันจะเทพรวดเลยนะ แล้วมันจะไป หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมันจะกลับไปทดสอบ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท เพราะฉะนั้นลุ้นต่อครับ ภาพการสะสมไม่เสีย รอการเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปให้ได้ RSI เป็นการพักตัว รอเลือกทาง เพราะฉะนั้นใครมี kbank ติดตามต่อครับ bcpg ครับ bcpg นะ ก็ที่บอกไปว่ามี Divergence นะฮะ แล้วก็ R บอกว่า เฮ้ย ควรจะต้องยืนแบบ หกจุดหกห้า หรือแย่ที่สุดไม่หลุด หกจุดห้าศูนย์ ให้ได้ แล้ว Divergence ตอนนี้ทำงาน แต่ภาพใหญ่ของ bcpg ยังเป็นขาลงนะฮะ ต้องเข้าใจว่านี่คือหุ้นขาลง หุ้นขาลง หุ้นขาลงมันจะมีแรงขายขายมาตลอดอ่ะ มันจะแบบ วิ่งปุ๊บก็ชนแนว ชนแรงขาย ชนแรงขาย เพราะงั้นเนี่ยมันจะมีปัจจัยในเรื่องของการที่ จะแบบเด้งย่อ เด้งย่อค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ Divergence ทำงาน แต่จุดสำคัญเลยก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ยังมาไม่ถึงนะ ขึ้นมาแบบนี้ ใช้ Trend Line นะฮะ บล็อกหลังไปเลยปึ๊บ แบบนี้ จะเห็นว่าจุดที่ไม่ควรจะหลุดจะอยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ เพราะถ้าหลุด หกจุดเก้าศูนย์ จะเกิดการ sideway ได้แล้วจะกลับมาปิด gap นะครับ จะลงมาถึง หกจุดหกห้า ตอนนี้ยังไม่ได้เสียต้องลุ้นต่อให้มีแรงซื้อ ต่อเนื่องนะครับ เราก็ผ่าน เจ็ดจุดศูนย์ห้า ไปให้ได้ ถ้าผ่าน เจ็ดจุดศูนย์ห้า ไปได้รอบนี้น่าจะเห็นเขาแถวระดับประมาณ เจ็ดจุดสองศูนย์ เจ็ดจุดสามศูนย์ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เราใช้ Trend Line เนี่ยบล็อกหลังไป ประมาณนี้ครับ bcpg bts นะฮะ bts ก็แผนเดิมนะไม่ตีให้ใหม่นะครับ ต้องบอกว่า เกิด Divergence แล้วก็ เด้งขึ้นมา แล้วก็มาถึงจุดที่ R บอกไว้พอดีเลย R บอกว่าเนี่ย ห้าจุดเจ็ดห้า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ขึ้นมาระวังแรงขายเพราะมีก้อนของคนตรงนี้อยู่ถูกต้องไหม เขาก็ขายใส่ลงมาแล้ว R บอกอย่าหลุด trend line มีการตบหลุดไปนิดนึงแล้วดึงกลับนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เสียไหมยังไม่ได้เสีย แต่คุณจะต้องใช้ trend line ตรงนี้ฮะ trend line อ่ะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้ก่อน อ่าเอานี่เป็นสีส้มนะฮะ สีเหลืองนะครับ trend line ยังไม่หลุด อย่าหลุดนะ แต่นี่คือการกำลังจะทดสอบแรงขายอีกครั้งหนึ่งที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ถ้าผ่านรอบนี้ไปได้แล้วยืนไม่หลุด trend line นะเขาจะไปแถว หก บาทนะครับ แต่ถ้าหลุด trend line ให้จุดราคาประมาณตอนนี้จะให้จุดที่ ห้าจุดสี่ห้า ถ้าหลุด ห้าจุดสี่ห้า จะออก sideway นะครับ เราออกเป็น sideway down จะหลุดกลับไป ห้าจุดสองศูนย์ ประมาณนี้เลย BTS ใครมา ใครมีมาตั้งแต่ที่ R บอกตอนเกิด Divergence นะฮะ ยินดีด้วยนะ ดูจุด Take Profit หน่อยละกัน เอ เอช นะครับ หุ้นเอ่อพวกชิ้นส่วนรถยนต์ใช่ไหมนะก็จบรอบใหญ่นะฮะเอ่อ sideway โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาดูให้นะครับ ลบก่อน ชุดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเนาะ สองสามเด้งเลยเนาะเราก็ตอนนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัด สองร้อย ลงเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน สิบเอ็ด อันนี้มองเป็นการจบรอบนะฮะ จริงๆเราจะเห็นการจบรอบตั้งแต่ชุดนี้แหละ แล้วก็ในภาพของขาลงเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นมาดูหน้างานกันหน่อย หน้างานนะครับมีแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง บาทหลุดไปแล้วนะ แล้วก็ลงเป็นแท่งแดงเลย ดูด้านซ้ายนะครับ เพราะงั้นก็แนวรับที่อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละ ยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าหลุดรอบนี้ก็จะลงไปอีกนะครับ ซึ่งจะไปที่ประมาณโซน ยี่สิบ บาทเลย ระมัดระวังนะครับ ตัวตัว เอ เอช เนาะในภาพของ RSI เนี่ยไต่ลงมาเรื่อยๆ เกิดการเด้งได้ไหม แต่ก็ต้องขอดูพฤติกรรมนะครับเอ่อพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นการเด้งลงเนาะ เพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เอ เอช เนี่ยมุมมองของภาพใหญ่เป็นการจบรอบที่ขึ้นมาเนาะในช่วงแบบสองสามปีนะฮะ แล้วก็เกิด อี เอ็ม เอ ตัดลง ตอนนี้อย่าให้หลุด ยี่สิบเอ็ด บาท ไม่งั้นไป ยี่สิบ มีโอกาส RSI ต่ำเนี่ยมีโอกาสเด้ง แต่แค่ว่าการเด้งของ RSI ต่ำ ถ้าไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ ยี่สิบสอง บาทได้ มันอาจจะเกิดการแบบลงต่อแบบนี้ก็ได้ ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ เอ เอช ยังต้องค่อนข้างระมัดระวังเนาะ อาจจะไปกองรอเพื่อจะแบบกระตุกอีกทีตอนแบบประกาศงบ คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสี่ ใครมีมาก็ติดตามอย่างใกล้ชิด ถ้ากลับมายืน ยี่สิบสอง บาทได้ จะมองการเด้งในกรอบก่อนนะครับ แคบๆก่อนถึงโซนประมาณแบบ ยี่สิบสามจุดสอง อะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูหุ้นตัวถัด อ่า ตัวถัดไปครับ cpall นะฮะจำไม่ได้ว่าดูไปเมื่อไหร่ แต่เหมือนจะอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า ต้องบอกงี้ก่อนนะ cpall หลุด trend line ที่ อา ให้ไว้นะครับ จุดที่เป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไม่ควรจะหลุดหลุดไปแล้ว พยายามจะยืนฐานกันอยู่แถว ห้าสิบสี่ แล้วมีการเด้งขึ้นมา แต่ต้องบอกครับตอนนี้มุมมองของ cpall trend line ตรงนี้เปลี่ยนไปละ เป็นแบบนี้ แต่เส้นจริงๆของเขาอยู่เส้นนี้เลยนะ เส้นข้างล่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า cpall เนี่ย ถ้าไม่กลับมายืนโซน ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ได้เนี่ย จะยังมองว่าเป็นการเด้งลงต่อ คือจะต้องยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ก่อน trend line ตรงนี้ประคองไปได้ครับ แต่อย่าหลุดนะ จุดที่หลุด trend line รอบนี้จะกลับไปที่ ห้าสิบสี่ บาท แล้วถ้าหลุด ห้าสิบสี่ บาทรอบนี้ จะได้เห็นกันโซน ห้าสิบสาม บาทเลยนะ ตัว เอ็กซ์ ดี อยู่แถวไหนเดี๋ยวดูก่อนนะ เอ็กซ์ ดี วันที่ เจ็ด เดือน ห้า นะ เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการ sideway รอเรื่องของเอ่อ เอ็กซ์ ดี Effect ได้ มุมมองนะครับ ตอนนี้ trend line ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้เส้นแรกก่อนประคองไป อย่าให้หลุด ห้าสิบสี่ บาท ไม่งั้นกลับไปเล่น ห้าสิบสาม ถ้าจะยืนกลับไปได้เด้งประคองนะครับ เล่นเหนือ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ไม่หลุด trend line แล้วกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้เมื่อไหร่ จะมองว่าเป็นการ sideway up ชุดใหญ่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ cpall ขอให้โชคดีครับภาพของ บี เอ นะ ไม่ได้ดูให้นานแล้วนะฮะ บี เอ เดี๋ยว R ลบก่อนนะ ตัวบาง เอ่อ เอ่อ บางกอกแอร์เวย์นะครับ บางกอกแอร์เวย์เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย เราจะเห็นว่าหุ้นเขาเป็นขาขึ้นตั้งแต่ช่วง เอ่อ จบโควิดเลยเนาะ ก็คือขึ้นมาตลอดแบบนี้เลยนะครับ ก็คือกลับตัวตอนแบบช่วงโควิดซาพอดีเลย แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้น trend line ของเขาเนี่ย จะเห็นนะฮะว่า อ่ะ เดี๋ยว R ขอขยับ trend line นิดนึงให้มันใกล้เคียง โอเค trend line จริงๆเป็นแบบนี้ นี่คือภาพใหญ่เป็นหุ้นขาขึ้นนะ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขาขึ้น ภาพของเขาตอนนี้ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วยัง เอ่อ เรียกว่าออกข้างอยู่นะ จุดที่จะต้องใส่ให้เขาก็คือจุดที่เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญก่อน เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ ก็คือ สิบห้า บาท แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ก็คือแถวประมาณ สิบห้าจุดหก เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญ อย่าหลุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าหลุดลงมาเนี่ย จะออก sideway ก่อนได้ เขาจะกลับไปโซนราคา สิบห้าจุดสี่ แล้วก็ถ้าหลุด สิบห้าจุดสี่ เนี่ย ลงไปได้ถึง สิบห้าจุดห้า ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่ามัน มันยัง ยังเป็นการ sideway อยู่ข้างบนน่ะ เพราะงั้นภาพของ บี เอ เนี่ย ถ้ามุมมองของกราฟเนี่ย ตอนนี้ภาพใหญ่มันยังเป็นขาขึ้น แต่แค่ว่าตอนนี้มันมีอะไรที่แบบให้น่าสนใจ หรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยมันจะออก sideway เป็นกรอบไปก่อนแล้วรอที่จะเลือกทางเนี่ยในการเล่นอีกทีช่วงตอนประกาศงบ คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ เนาะก็จะเป็นหุ้นที่แบบเอ่อ ตอนนี้กำลังออกข้างแต่ถ้าจะให้ดีถ้าจะให้สวยออกข้างแบบสวยๆเนี่ยอย่ากลับมาหลุด สิบห้าจุดหก ให้ได้ลึกสุด สิบห้าจุดสี่ แล้วดึงกลับมันจะเป็นการเด้งอยู่โซนบน แล้วถ้ายืนได้นะครับมันก็จะกลับไปเล่นบนกรอบแบบ สิบหกจุดสาม อะไรประมาณแบบนี้เนาะเพราะงั้น บี เอ ติดตามต่อนะครับตอนนี้ ใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นตัวประคองไปก่อนว่าจะเกิดการแบบสะบัดลึกหรือเปล่าเนาะ อ่ะตัวต่อไปครับหุ้นติดล้อ ติดล้อนะครับไม่ได้ดูให้นานแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวลบลบก่อนนะครับมันก็ขึ้นมาตั้งแต่ชุดที่เราเคยดูกันตอนนี้ติดล้อเนี่ยภาพของติดล้อเนี่ยมันเป็นขาลงมาตลอดเนาะแต่ว่าตอนนี้เกิดการออกข้างนะครับ แล้วก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังบีบตัวถ้าเราดูดีๆมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับซึ่งมันอาจจะเป็น ascending หรือ descending ก็ได้ เราดูดีๆนะครับเห็นไหมมันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันเกิดการบีบตัวละในชุดอย่างเงี้ยแล้วก็ อี เอ็ม เอ เนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้กันละ เพราะฉะนั้นใกล้จะเลือกทางแต่ตอนนี้ยังไม่เลือกทางนะฮะยังบีอ่า เขาเรียกว่ายังบีบตัวอยู่จุดที่จะเป็นการเบรกอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นจุดเลือกทางจะอยู่แถวยี่สิบสามบาท ในขณะเดียวกันหุ้นตัวนี้อย่าให้หลุด trend line ตรงนี้นะฮะเพราะว่าถ้าหลุด trend line ตรงนี้ มันจะกลับไปยี่สิบสองบาทแล้วหลุดยี่สิบสองบาทมันจะกลับไป ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตอนนี้เรียกว่าในภาษาของการเฝ้าหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่ายังรอเลือกทางครับแล้วก็แบบยังไม่มี action อะไรเลยแบบรอที่เฮ้ย ถ้าขึ้นก็ค่อยว่ากันถ้าลงก็คือแบบเอ่อจะได้แบบโอเค ไปดูตัวอื่นอะไรประมาณแบบนี้เพราะงั้นติดล้อเนี่ยวันนี้ไม่ได้เสียแต่ภาพใหญ่ที่เราตีไป อา ตีให้ดูเมื่อกี้นะครับเข้าใจเขาก่อนว่าเป็นจุดที่สะสมกำลังรอเลือกทางสิ่งหนึ่งที่ต้องดูต่อก็คือเรื่องของวัน เอ็กซ์ ดี นะครับ เอ็กซ์ ดี มันจะมีเอ่อ เอ็กซ์ ดี Effect ปกติมันจะมีการขายย่อมันเข้ามาวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่นะฮะก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะงั้นอาจจะเกิดการเล่นเป็นไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้เราก็รอ รอที่จะแบบเอ่อทุบหรือลากเนี่ยหลังจาก เอ็กซ์ ดี ก็ได้นะครับเพราะงั้นติดตามต่ออย่างใกล้ชิดอามองว่าเป็นการประคองอยู่ในกรอบนะครับตัวติดล้อประมาณนี้ครับ หุ้นตัวสุดท้ายแล้วนะครับหุ้น Talk of the Town ยัง Talk of the Town อยู่หรือเปล่าหรือกระแสหมดแล้วฮะ ใครทราบบอกอาหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกงี้นะครับว่า <laughs> bkgi นะครับตอนแรกคิดว่าเขาจะไปแบบ เอ็ม จี ไอ สอง เป็น เอ็ม จี ไอ สอง หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับทรงเนี่ยตอนนี้ ทรงตอนนี้ต้องบอกว่าระมัดระวังหน่อยครับดูใน Time Frame Day เนี่ยมีโอกาสแบบ ออกข้างแล้วก็ย่อนะครับเพราะว่ามันมันเขาเรียกตรงนี้มันเป็นก้อนที่คนซื้อสะสมอ่ะ ซื้อสะสมอ่ะหนีทุนไปแล้วอ่ะเปิดแก็บหนีทุนน่ะสรุปขายกันมาหมดเลยอ่ะ คุณหลอกดาวนะครับ แสดงว่าคุณหลอกดาวนะครับ อันนี้ดูแบบมุมมองจิตวิทยาการเทรดเนาะ คุณหลอกดาวอ่ะ เอ้ย อย่างนี้มันแบบ เนี่ย เข้าไปดูชั่วโมงก็ไม่อยู่ เอาสมมุติไปดู time frame สามนาทีนะครับ หุ้น ไอ พี โอ แบบเนี้ย trend line ใหญ่ๆเนี่ยหลุดหมดเลยนะ แล้วก็ชุดข้างบนเนี่ยก็เป็นความฝันไปหมดแล้ว ตอนนี้ดูหน้างานปัจจุบันเลย ค่อนข้างต้องระมัดระวังนะครับ bkgi เนี่ยตอนนี้มันไม่ มันหลอกดาวนะครับ <laughs> มันทรงเหมือนกับคน คนออกของกันตรงนี้เลยอ่ะ เนี่ยมันทรงเหมือนแบบ เอาคุณไม่ไปเหรอ ไม่ไปแล้วเหรอ ออกของแล้วกันอะไรเงี้ย คนทุน ทุนล่างก็ยังโอเค ก็ยังกำไรใช่ไหม เขาก็ออกของหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อันนี้เดาจากมุมมองของพฤติกรรมกราฟนะครับ ในภาพของ time frame เอ่อ สามนาทีเนี่ย ต้องบอกว่าตัว bkgi เนี่ยตอนนี้แนวรับเนี่ยอย่าหลุดเลยนะ แถว สามจุดสามศูนย์ เนี่ยหลุด สามจุดสามศูนย์ รอบนี้คุณเจอกัน สาม บาทครับ หลุด สาม บาทไป สองจุดแปดศูนย์ นะครับ confirm การจบนะฮะ การแบบออก เรียกว่าเอากำไรกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ สามจุดสามศูนย์ เนี่ยอย่าหลุดนะ ในภาพของ time frame สาม นาทีเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้า trend line เนี่ยมันก็มีแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นยืนราคานี้ให้ได้ก่อน แล้วจุดแรกที่จะหายใจหายคอได้ดีเนี่ย อามองว่า อืม มัน time frame สาม นาทีอ่ะ มันเป็น time frame ที่คนเทรดนะครับ มันหุ้นตัวนี้มัน time frame day ข้อมูลยังไม่ ไม่เยอะพอนะ เพราะงั้นเนี่ย ภาพ ภาพในมุมมองของหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เขาเทรด เรียกว่าเทรดเต็มระบบ ในมุมมองของอานะครับ ตอนนี้ถ้าเอาจริงเนี่ยต้องกลับมายืนเหนือแถวโซนประมาณแบบ สามจุดห้าสี่ ให้ได้ก่อนเลย หรือแบบงัดขึ้นมาแล้วซับของแล้วพักกันเหนือ สามจุดห้าสี่ ขึ้นไปอย่างเงี้ย จะมองว่ามีโอกาสที่จะซับของเราเล่นกระตุกนะ ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะกลับไปยอดเดิมได้นะครับ มองเป็นการแบบเล่นกระตุก sideway แล้วค่อยรอเลือกทางอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ็ม จี ไอ อ่าไม่ใช่ เอ็ม จี ไอ โทษทีครับ bkgi นะ สลับกัน นามสกุลหุ้นมันเหมือนกันเนาะ bkgi แนวรับที่ R ให้ไปอย่าหลุดนะครับ ถ้าหลุดมันจะแรงแบบที่ R บอกเลย เพราะว่ามันจะลงแรงเพราะพฤติกรรมมันแรงถูกต้องป่ะ ดังนั้นยืนให้ได้ครับ เรากลับมายืนแถว สามจุดห้าสอง สามจุดห้าสี่ ให้ได้จะมองว่าเขาอยากจะไปโซน สามจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ค่อยมองเขาไปแบบ สามจุดแปดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ดูให้ครบทุกตัวแล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆในทุกช่องทางมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตลาดหุ้นมันไม่ง่ายเลยนะครับ ไม่มีใครที่เขาจะมาเข้าใจเราเท่ากับคนเล่นหุ้นเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้น อา นะครับ อาจารย์ซุ่มหรืออาซุ่มคนนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วก็จะดูคลิปอัดคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์แบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคน ในตลาดหุ้น เราต้องเข้มแข็งนะครับ แล้วเราต้องรับผิดชอบความเสียหายของเงินเราหรือว่าได้กำไรเนี่ยของเงินเราด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมอง มองเรื่องของการรักษาเงินต้นเป็นหัวใจเนาะ ถ้าเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วเงินมันหายไปเรื่อยๆเนี่ยเล่นแล้วมันหนักใจกว่าเดิมเนี่ยเราอาจจะพักก่อนแล้วมาตั้งสติก่อนว่าเฮ้ยจริงๆหุ้นมันเป็นสิ่งที่เหมาะกับเราหรือเปล่าเป็นห่วงทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลือกแล้วว่าหุ้นนั้นเหมาะสมกับพวกเราเราไปด้วยกันครับเดินเดินไปด้วยกันต่อไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนจะเป็นสายซุ่ม breakout เล่นอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณอยู่ในตลาดหุ้นแล้วมีความเชื่อเหมือนกันเราคือพวกเดียวกันครับ วันนี้ไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับ